สวัสดีครับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะครับ เรามาดู เจนันกวาดวัดกันนะครับ สะอาดเลยดู โอ้โห ร่มรื่นมากครับ คือสาวนุ่นกวาดนะ <laughs> เอาอีกด้านหนึ่งอ่ะ เออ นั่นแหละ ด้านนั้นแหละ กดแรงๆ
มันหมดทางเดียวถูกแล้ว
อีกทางนึงลงตากวาดอีกทางหนึ่งตัว นั่นแหละ เห็นไหม มันจะสะอาดเลย อีกด้านหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ มันเหยียบหญ้าเลยนะครับนี่
โอ้ ลงทุนครับลงทุน
เขาได้ยินเสียงคนยืนหายใจอยู่ข้างหูเขาไหม
ตัวเองเลยหายใจ
ไม่เขาไม่ได้หายใจอย่างเงี้ยเขาได้ยินเสียง อย่างเงี้ย
ระวังเด้อ อาจจะมีอะไรตามติดก็ได้ ระวังกวาดหินไปโดนรถเสียนี้เด้อ
อะไรสวย
ประกันชั้นหนึ่งมาเลย
อย่าหาเด้ออย่าหาทำเด้อ
เปลี่ยนสีใหม่เลย สีน้ำเงิน
เห็นเสียงกระเป๋าเขา
อืม เอออาจจะมีอะไรต่างอยู่ก็ได้ เสร็จแน่
เย็นดีนะ ต่อนะคะต่อนะคะ ที่นอนกวาดบ้าน ไปกลับบ้าน
บ้านนั่นตาไปบ้าน
ไปไหนติ้มไปไหนคะ
บ้าน
ติ้มไปไหน พี่เน็กไปเอาสันไทยให้พ่อที่เมือง
เดี๋ยวเพื่อนชายอย่าลงไป
พ่อบอกว่าให้โทรหาพ่อหน่อยออกไป
เอาสุดท้ายพ่อที่วาง
เกือบแล้วพี่แบบนึง
จบแล้วพี่แบบนึงรอผมก่อน
รอผมด้วยไอ้นี่ว่า
รอผมด้วยพี่เพิ่งไปนะ
ตอน ตอนที่ว่าตอนที่ว่าไปไปไปนครสวรรค์เนาะบอกว่ามันลงไปเยี่ยมบอกว่าอะไรรอเขาเด้อเด้อ
คนกลัวคนกลัวคนกลัว
มันบอกเขาว่า รอเขาเด้อเด้อ
รอเขาเด้อ กลัวกลัวเขาเติมกลัวกลัวเขาเอาไปทิ้งที่ปั๊ม
มันลงไปเยี่ยมมันบอกมันบอกหนูว่า รอเขาเด้อเด้อ
ไล่ที่พลิก
อืม
พลิกยำสิเน่
พลิกกลัวเขาลืมเหมือนพี่เน ไปแล้วเด้อ
ไปแล้วเขาจะไปแล้ว โอ้โอ้โอ้
ไปบ้าน
ตีมารถเองไปเข้าไอ้นั่นดี ไฮเค
ไป
ไป เราจะไปเที่ยวต่อนะคะทุกคน
ไหนขนม
กลับบ้านเรา
คลายลูกอย่างสดิ่ง คลายขึ้นมุนก็อดถึง เอ๊ะนั่งดีๆเออ เอ๊ะไปกันติ้งด้วย
เราเดินทางไปเมืองต่อนะคะ ทำไมหน้าดำจัง มี
เอามันหันมาทางนี้แล้วเหรอ
น่ารักหนึ่งอัตรานะคะ ถ้าวันนั้นเขาใส่ชุดนี้ไปสบาย
เองใส่ชุดนั้นแน่นเป๊ะเลยฮะมันกินกบ
เน้นเอียดเลย ไหนเราใส่สีชมพูนะคะ หลับหนึ่งอัตรา
ออกกำลังกายก็ลดลดลดแม่อยู่
บอกว่าให้ออกกำลังกายก็ไม่ออกเนี่ย ทำอะไรก็เหนื่อย
เด็กอ้วน
คิดดูอะ เขาอะเดินลงมาเยี่ยวใช่ไหมตอนเย็นอะ เขาเดิน
อะไรนี่นะ
เออ
เราก็ว่าคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็น
เอาแต่ใจ
งานนี้ก็
เอาแต่ใจ
ว่า
อ๋อ
ก่อนที่จะเอาแต่ใจหัดดูเหตุดูผลด้วย เออถึงมันจะอยู่ด้วยกันได้
เจ็บเจ็บ
อืม
อืม
คุยกันเจ้าจุยเนี่ย
ไม่ดูหรอก <laughs> ให้มันเดียว อืม
เนี่ยลิ
เสียเหยแม่ลิกแน่นอนเลย
เนี่ยเกิดตัวยัวไอ้อยู่ข้างบ่หาเบาจีไม่ข้างเบาจีตีกลางมองเคลียเบาจีตีไอ้รถไอ้ตรามันหมด อยู่ข้างตรงซอกโอยนะ
อืม ดูเมฆนะคะทุกคน
ไม่โซ่เลยไปไหนไม่รูปเมียนกลางดอกแล้วโมเตียบชีวิต
แบบว่า ฝนมาอีกแล้วอะค่ะมาเยือนตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะวันนี้
อาตีอาเซลงที่ไม่ผ่านทางนี้คือออเดอร์
เมื่อวานมาเยือนตอนเย็นนะคะวันนี้มาตั้งแต่เที่ยงเลย
ข้างบอยจีในไม่วันอะไรนะ ได้เลยมัน
อันนี้กินเอากินเอานะคะ
แต่ไอ้โยมน้องวันนี้แต่วัน
ตอนเที่ยงเจโปดูวัวไม่ใช่
วันทานตึก มันเน่าเตะ
ใช้ฟางหมดแล้ว
แต่แต่แต่ฟางให้วัวกินแกก็ต้องใส่แต่ฟางให้วัวเรากิน
เออ ไอ้บัวเขาอ่ะมันพอกินฟังไอ้บัวเราอ่ะ
อืม
วัวเราไม่กิน
ไอ้วัวตัวเล็กอ่ะ
อืม
ทุเรศอ่ะ ทุเรศมากเลยอ่ะ